ครับแทบไม่มีใครเชื่อเลยนะครับว่าสถานการณ์น้ำท่วมในจังหวัดเชียงใหม่จะรุนแรงแบบนี้นะครับอย่างในจุดที่ผมยืนอยู่ตรงนี้นะครับคือถนนท่าแพครับซึ่งเป็นพื้นที่ที่ไม่เคยถูกน้ำท่วมแต่อย่างใดนะครับแต่ครั้งนี้ได้รับผลกระทบจากน้ำท่วมทำให้ย่านการค้าในบริเวณนี้นะครับบางร้านก็ไม่สามารถที่จะไปต่อได้และส่งผลกับสถานประกอบการที่อยู่ในบริเวณนี้เป็นจำนวนมากจากการลงพื้นที่ไปสำรวจจุดอื่นๆนะครับพบว่าระดับน้ำตอนนี้ยังคงทรงตัวอยู่นะครับ ครับช่วงเช้าที่ผ่านมาทางทีมข่าว ThaiPBS นะครับได้ไปสำรวจบริเวณสถานีขนส่งอาเขตแห่งที่หนึ่งและแห่งที่สองนะครับอำเภอเมืองเชียงใหม่ถูกน้ำท่วมสูงประมาณหัวเข่ารถยนต์และรถจักรยานยนต์ที่จอดด้านในได้รับความเสียหายและจมน้ำเป็นจำนวนมากครับเพราะออกมาไม่ทัน ไม่เพียงแต่กระทบกับการขนส่งเท่านั้นนะครับแต่แม่ค้าที่เปิดร้านใกล้กับสถานีขนส่งอาเขตก็บอกว่ามีทรัพย์สินเสียหายเพราะเก็บของไม่ทันเช่นกันและอยากให้ภาครัฐช่วยเหลือเยียวยากรณีกลุ่มคนที่เช่าพื้นที่เปิดร้านขายของเพราะได้รับความเดือดร้อนเช่นเดียวกัน
มัน มันก็ต้องมาค่ะ ต้องมาดูที่ร้านด้วย ห่วงบ้านด้วย ที่บ้านก็ มีผู้สูงอายุอยู่ด้วยก็หลายคน อย่างเงี้ยค่ะ แต่ร้านเราก็ต้องมาดู เพราะเป็นอาชีพที่ต้องดูแลครอบครัว ถ้าหากเยียวยา ขอร้องเยียวยาพวกร้านค้าเล็ก ๆ อย่างพวกหนูด้วย จริง ๆ ค่ะ
ในส่วนของการขึ้นรถเดินทางนะครับทางสถานีขนส่งผู้โดยสารจังหวัดเชียงใหม่ได้มีการย้ายจุดขึ้นรถมายังบริเวณฝั่งขาออกของถนนซุปเปอร์ไฮเวย์ครับซึ่งการโดยสารและการจองตั๋วยังคงทำได้เป็นปกตินะครับซึ่งเบื้องต้นจะยึดจุดดังกล่าวจนกว่าสถานการณ์น้ำท่วมจะลดระดับลงกลับเข้าสู่สภาวะปกติครับ
ทางผู้ประกอบการเองทางสำนักงานขนส่งเองนะครับก็ได้มีการประชาสัมพันธ์ให้ผู้ที่จะเดินทางนั้นสามารถเลือกใช้บริการได้ทุกรูปแบบนะครับทั้งในเรื่องของการ ออนไลน์ก็ตามนะซื้อตั๋วล่วงหน้าอะไรต่างๆก็ตามนะครับขณะเดียวกันขณะที่เกิดสถานการณ์น้ำท่วมที่ให้มีการบริการที่จุดรับส่งชั่วคราวตรงนี้นะครับทางผู้ประกอบการก็มีให้บริการที่มีตั้งตั้งโต๊ะชั่วคราวนะครับให้บริการเช่นเดียวกันนะครับอันนี้เพื่อให้ผู้ที่เดินเดินทางนั้นได้รับความสะดวกที่สุดครับ
ทีมข่าว ThaiPBS ครับได้ไปสำรวจน้ำท่วมจุดอื่นขณะนี้น้ำท่วมถนนแก้วนวรัตน์นะครับตั้งแต่บริเวณศาลเด็กยาวไปจนถึงแม่น้ำปิงโรงเรียนดาราวิทยาลัยถูกน้ำท่วมรวมถึงโรงพยาบาลแมคคอมิกด้วยนะครับที่ถูกน้ำท่วมสูงประมาณหัวเข่าจึงประกาศงดให้บริการและจะรับเฉพาะผู้ป่วยฉุกเฉินหรือมีความจำเป็นเฉพาะเท่านั้นนะครับ ครับและตอนนี้ผมอยู่ที่บริเวณถนนท่าแพนะครับซึ่งด้านหลังของผมคุณผู้ชมจะเห็นได้เลยว่าระดับในบริเวณซอยที่สองนี้นะครับยังคงสูงประมาณ ข้อเท้านะครับซึ่งในซอยนี้นะครับได้มีการตัดไฟไปตั้งแต่ช่วงคืนที่ผ่านมานะครับซึ่งปกติแล้วนะครับบริเวณนี้นะครับหลายๆคนคงไม่คุ้นชินกับสถานการณ์น้ำท่วมแบบนี้บริเวณถนนท่าแพแทบจะไม่เคยเกิดเหตุการณ์น้ำท่วมแบบนี้เลยนะครับซึ่งพอเกิดเหตุการณ์น้ำท่วมก็ทำให้นักท่องเที่ยวในบริเวณนี้จำนวนมากตัดสินใจที่จะเดินทางกลับนะครับสังเกตได้จากนักท่องเที่ยวหลายๆคนนะครับที่เดินออกมาก็มีสัมภาระนะครับที่สะพายออกมาอย่างที่คุณผู้ชมได้เห็นนี่เลยนะครับ รวมถึงร้านค้าสถานประกอบการในบริเวณนี้หลายๆร้านก็ต้องปิดตัวลงไปจาก สถานการณ์น้ำท่วมนะครับ ซึ่งข้อมูลของรองประธานหอการค้าจังหวัดเชียงใหม่นะครับได้มีการประเมินไว้ว่าช่วงโลซีซั่นแบบนี้นะครับ ในจังหวัดเชียงใหม่จะมีรายได้ทางเศรษฐกิจตกอยู่วันละประมาณ เจ็ดถึงแปดพัน ล้านบาทนะครับแต่ในช่วงที่ถูกน้ำท่วมก็จะเสียหายวันละเกือบเกือบสองร้อยบาท สอง สอง สองร้อยล้านบาทได้นะครับและนี่คือสถานการณ์ล่าสุดในจังหวัดเชียงใหม่ครับ
ค่ะขอบคุณคุณวีรพัฒน์ค่ะ